สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะอยู่กับผู้สาวสารคามคือเก่าค่ะพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องมาผัดหมี่เหลืองค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็นำมาครึ่งๆ เพื่อสิให้แป้งมันออกนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็นำเส้นหมี่เหลืองของเฮามาลวกเลยค่ะพี่น้อง ลวกเพื่อให้แป้งมันออกดีนะคะ เพื่อส่วนเกินมันออกจักหน่อยค่ะ นี่นะคะ มันก็สิเป็นก้อนจั่งซี้ค่ะ บ่ต้องตกใจค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จนกว่ามันสิสุกนะคะ เช็คเบิ่งว่า พอตะเส้นของเฮาได้ที่ค่ะ ตักขึ้นค่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นก้อนติดกันจักหน่อย บ่ต้องตกใจนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอานำมาแช่น้ำของเฮาเลยค่ะ เพื่อสิให้เส้นบ่ติดกันค่ะ เฮาต้องเอามาแช่ก่อนค่ะ ก่อนสินำไปผัดนะคะ ตามด้วยผักคะน้าของเฮาค่ะ นำไปลวกเลยค่ะ เรียบร้อย วัตถุดิบบ่กี่อย่าง มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไป ตามด้วยกระเทียมค่ะพี่น้อง นำไปผัดเพื่อให้เกิดความหอมค่ะ พอตากระเทียมได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง ตามด้วยเนื้อหมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนกว่าหมูเฮาสิสุกแล้วค่ะพี่น้อง สูตรง่ายๆ นะคะ สูตรบ้านๆ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ พอตะเนื้อหมูเฮาได้ที่แล้วค่ะ นำผักที่เฮา คะน้าที่เฮาลวกไว้เมื่อตะกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดๆ ให้เข้ากันจักหน่อยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนำเส้นหมี่เหลืองของเฮาค่ะ ใส่ลงไปทีหลังนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยกะสิหมดขวดแล้ว หมดขวดแล้วค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะพี่น้อง ใส่รสดีจักหน่อยค่ะ เมื่อกี้มันบ่ออกนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลจักหน่อย อย่าปากมึง หลังจากนั้นเราก็ผัดผัดผัดให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ ผัดให้มันเข้ากันเลยค่ะพี่น้อง ชิมรสเบิ่ง มักปรุงรสตามใจชอบนะคะ มักรสใด เอารสนั้น เอามักรสชาติประมาณใด ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ ผัดง่ายๆ เลยค่ะ ผัดหมี่เหลืองของเฮา ผัดจั่งใดให้เส้นบ่ติดกัน สูตรนี้ลองไปผัดเบิ่งค่ะ รับรองว่าเส้นบ่ติดกัน บ่เป็นก้อนแน่นอนค่ะ ผัดหมี่เหลือง นี่นะคะ เฮาก็สิเอารสชาติประมาณนี้เลยค่ะ ตักขึ้นค่ะ สูตรผู้สาวสารคามคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ สูตรบ้านๆ สูตรง่ายๆ เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน นี่ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ
Wow.
นี่ค่ะพี่น้อง ผัดหมี่เหลืองของเฮากะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ